จัดไป
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
โอ้สวยงาม
โอ้โห สุดยอดเลยครับ FC ล่าสุดเราแก้ไขปัญหาแล้วนะทุกท่าน เมื่อกี้หลังจากที่เรา
ใจนะประตูด้านหลังเสร็จแล้ว
ยิงจากรูนี้เข้าไปทะลุเนาะ
อือฮึ
ด้านในมันไม่อยู่ มันล็อกไม่อยู่
ใช่ อ่า ลองดู
นี่ฮะพี่ก็เลยตัดสินใจเจาะตรงนี้นะทุกท่านทำเป็นเหล็กตัวยูเนาะ
อืม
คล้ายๆตัวยูเสียบเข้าไปเลยนะฮะ
หยุดไว้เลย
นี่ล็อกติดกันเลย
ใช่
จบปัญหาทีนี้ไม่มีดีดออกมาแล้ว
ไม่มีเด้ง
ไม่มีเด้งไม่มีดีดแล้วทีนี้สุดยอดเลยพี่โอ้โหไม่น่าเชื่อ
แต่จับตัวนี้ไหมเหรอ
ได้ไหม
พี่เอกจะคิดได้ขนาดนี้
ใช่ไหม
ได้อยู่
หึจะบังไหมไม่บังเนาะ
ไม่บางใคร
นี่ก็กำลังเจาะเออเดี๋ยวผมจับให้ดีกว่า
ใส่หู ใส่หูหมู
เจาะใส่หูหมูนะครับ ไม่ใช่หูช้าง
อืมนึกว่าจะไม่ช่วย
อืม
ไม่เบื่อแล้วเบื่อแล้วเนี่ย
อุตส่าห์ช่วยแล้วเมื่อกี้นะ
นี่ FC โอ้โห
เบื่อแล้วนี่แหละ
เบื่อแล้วเหรอ
เบื่อจะรีบหนีแล้ว
นี่
อย่าไปพูดขนาดนั้น
ติดตั้งหูช้างนะพี่สามารถล็อกด้านนอกได้เนาะทีนี้
อือฮึ
พูดแล้วพูดจริง
นี่วันนี้ประตูร้านพี่เอกจะได้ล็อกนะ
จริงไง
อืม
ไม่รู้ว่ามีกุญแจแล้วยังนะ
ยังไม่เป็นไรยังไม่ได้มีอะไรในนี้
อืม
เก้าสิบได้ตัว
เพราะว่าล็อกด้านหลังก็ยังไม่มีประโยชน์เพราะด้านหน้ายังเปิดอยู่
อ่า
นี่ครับสิ
เปล่าก็
เดี๋ยวเราก็เตรียม
เก้าสิบคูณสามเท่าไหร่วะเก้าสามยี่เจ็ด
เก้าเก้าสาม
ใช่ แล้วเอาเหล็กตั้งอ่ะเหล็กตั้งอ่ะเหล็กสามพี่มันก็เป็นตัวนั้นสี่เซนก็เป็นสองเจ็ดแล้วมันทั้งหมดอ่ะ
อ๋อ โอเค
หน้ากว้างมันสองเมตรแปดสิบ
อือฮึ
เป็นสองเมตรเจ็ดสิบสี่เผื่อเผื่อ
เออ
ใช่
ไอ้บ้านพักอีกน่าจะประมาณสักสองเซน
เออพอพอนะคุยพอแล้ว
ก็ได้อยู่เหลืออีกนิดนึง
พอแล้วรู้แล้ว
ประมาณนั้นพี่บ่าวประมาณนั้น
เออคุยถามคำเดียวตอบให้ยาวเลย
เหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่บ่าวก็จะเตรียม
เออเอาเออเจอ
ได้
ครับผมเดี๋ยวได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้
สองยี่
จับตรงไหนครับ
ไอ้ตรงกลาง
ตรงกลางนี้เหรอ
จ้ะ
ช้างใส่ก้อนก่อนนะ
เหล็กมันพอเนาะเหล็กตกตัดใหม่เนาะตัดขาเนาะพอยัง
เป๊ะครับ
โอเค
โทรมาทำไมครับโทรมาทำไมครับ
ไปตรงไหนต่อ คิดก่อน
ให้ผมวัดแค่นี้เหรอ
เออแค่นี้โอ้โหพี่ก็ยอดแล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพี่บ่าวก็เตรียมวัดเนาะเพื่อที่จะอ่าทำในส่วนของโครงนะฮะที่จะเป็นการยึดแผ่นอลูซิ่งเนาะตัวนี้
อุ้งเดือยอุ้งเดือย
นี่ ซึ่งเราจะทำทรงคล้ายๆเมื่อวานนะ แบบที่ไม่ต้องไม่ต้องตัดเหล็กให้ขาดนะแค่ผ่าเนาะผ่าเข้าฉากแล้วก็พับพับเหล็กเข้าหากันนะทุกท่าน
ได้เลย
ต่อเนาะ
ใช่ มันจะสวยงามแล้วก็ไม่ต้องมีรอยต่อด้วยนะครับ
อันนี้คือพี่บ่าว
เดี๋ยวเปล่าเลย
ผีบ่าว
พี่บ่าวจะทำอะไร
ทำทำของเล่น
จะทำประตูนะครับ
ผีบ่าวเก่งจังเลย
พี่บ่าวจะทำเมาเทน
หมอถึงดอก
ทำภูเขา
อะไปนี้จะได้ชัวร์
ฮะ
จัดเลย
วิ่งงานละเอียดผมจะดีเหรอ
เดี๋ยว ผมก็ไม่เก่งมัน
เดี๋ยวผมลากสายไฟมาให้ดีกว่าผมถนัดงานนี้
โอเคเอาได้เลย โอ้โห งานถนัดเลย งานชอบเลย นะครับผม FC นะ โอเคแล้วครับเดี๋ยวก็จะตัดอยู่ทีนะ
ดูพี่บ่าวนะครับผม
วันนี้ขอเอิร์ธให้เราเปลี่ยนใบดู ต้องค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆไม่ใช่ไม่เป็น
โอ้เป็นไง ได้งานทีละบางอย่างสองอย่างเนาะ
เออมันต้องเป็นค่อยเป็นทีอย่างทีอย่างไป
ค่อยๆเป็นค่อยไป
สุดยอดเลย
งานนี้ผมถนัดสุดเลย
เดี๋ยว
งานลากสายไฟ
ใช่ ลากนะไม่ใช่ลัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะให้กำลังใจนิดหน่อยตรงนี้
นี่ไปตัดหมดเหรอใช่เหรอ
โอ้ผมพี่ในเก้านาทีแล้วนะ
เหรอ
พอแล้ว
เก้าแล้วเหรอ
ใช่
อะโอเคครับทุกท่านโอ้สุดยอดเลยโอเคครับฝากไว้ตอนนี้สวัสดีครับ
ได้ชมมาดิ
โอ้พี่บ่าวสุดยอด
เออเออเออชอบเออ
พี่บ่าวเก่งจังเลย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่า
ชอบคนชมอะบ้ายออยู่
เป็นไงพี่บ่าผ่านไหม
เฮ้ยมาเว้ย
ทางนู้นอารวาสเลย
พังของแล้วเก็บไปเลยไหนวะ
โอ้โห
ใบตัดวะเลย
ฮะ
ใบตัดได้มันไม่ใบมันหนาอย่างวะ
มัน มันจะหนานิดหน่อยเนาะ
เออ ไม่ขาดดิเนาะ
ล่าสุดพี่บ่าว
มันไม่มันไม่เข้าเหลี่ยมนะ
เออใบหนาเกินอะ
น้องก็ใส่งานกันลงโค้งเชงอยู่นะทุกท่าน
โอ้ ได้ได้ได้พี่บ่าว
เฮ้ยพี่บ่าว
โอ้พี่บ่าวเก่งจังเลย
เก่งเลย
สุดยอดสวยสวย
ยอดเลย
ไม่น่าเชื่อจะเก่งขนาดนี้
เดี๋ยวพอแล้วให้ดูคลิปก่อน
แล้ว
ส่วนด้านนี้ก็พี่เอกติดตั้งมือจับประตูแล้วครับทุกท่าน
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ใส่กรหัวท้าย
โอ้โห
จบ
สวยงามเลย
ปิดเข้าแล้วแม่นบ่พี่เอกประตู
เรียบร้อย ฮะ
ปิดเข้าแล้วแม่นบ่
ใช่ เนี่ยสำเร็จนะฮะสำหรับภารกิจตรงนี้นะครับเบื้องต้นก็
อ๋อ
อื้อหือ
ล็อกล็อกไม้กันดีดนะฮะล็อกตรงนี้แล้วก็ติดตั้งพวกของช้างติดตั้งมือจับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กรอน
อ๋อ
อะก็ประมาณนี้ฮะคลิปนี้
อือฮึ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โหลองจับดูหน่อยมือจับรุ่นนี้สวยนะเนี่ย เห็นไหม
ของของแพงนะเนี่ย
นี่ลงตัวเลยโอ้ไอ้นี่มือ
มือจับเนี่ย
นี่มือ
ไม่ใช่ต้องจับฝั่งนี้ มือจับนี่ต้องจับฝั่งซ้ายนะ
ฝั่งขวา
โอ้ไอหูช้างนี่มันเป็นการล็อกไว้ในตัวเลยเนาะ
ฝั่งขวาเป็นไงบ้างกัปตัน
ใช่ใช่
ล็อกกันกันกันเลยมาในตัวเลย
กันเลยเลยพอดีเลย
ยอดลงตัว
นี่เราเจ้า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เจ้านี่ก็เรา
เดี๋ยวก็
แต่ว่าจะติดหัวน็อตตรงนี้สักหน่อยเดี๋ยวเราใช้นี้เราก็เกียร์
อืม
เชื่อมแต๊ะแต๊ะแต๊ะ
อือฮึจัดไปจัดไป
ไม่มีไม่มีปึง
ครับ
เกียร์เอาไหม
ในร่มเหรอ
เอา
สวยสวยสวย
อะไรเอาอยู่ปะอันนี้นี่นี่
เอาอยู่เอาอยู่
เอาไหม
ครับติดเลยก็ได้มา
ติดเลยนี่เอา
มาเดี๋ยวผมจะติด
ใส่แนวนี้นะ
สวัสดีคร
กรอนนะครับ
ตัวนี้แนวนี้
ับท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวผมจะลอง
กัปตันจะติด
แนวบน
ตัดเหล็ก
กรนะครับ
ล่างเนาะ
ดูนะฮะ
ทีนี้
เออ แนวบน
ท่านผู้ชมมาถึงก็
แบบนี้เลยไหม
ไม่รีรอนะฮะเดี๋ยวตัดเหล็กเลย
หรือว่ายิงข้างบน
ผมก็ยังไม่เคยนะตัดแบบนี้นะ
ยิงบนตัวหนึ่ง ยิงล่างตัวหนึ่ง
ถ้าเป็นอันนี้นะผมก็ตัดปุ๊ดเลย
ได้ไหมหรือว่าต้องเพิ่มพื้นที่ยิงข้างๆก็ได้แค่ข้างๆข้างบน
อะเดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชม เห็นพี่บ่าวตัดแล้วสวยดี
แบบนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวลอกเลียนแบบพี่บ่าวนะ
นี่น่าจะได้อยู่ตัวหนึ่ง
ไม่รู้พี่บ่าวห่วงลิขสิทธิ์หรือเปล่า
มาน้องไอ้เดี๋ยว
ส่วนตัวนี้เอาแนวนี้นะ
ไม่เนาะจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
นี่ก็จะติดประมาณนี้
โอเคเสร็จแล้วนะ
ยัง
ติดกรใช่ไหม
ใช่เริ่มติดกรอนประตูแล้ว
ประตูคือเสร็จแล้วแต่ตอนนี้เหลือแค่ติดกรอนนะครับโอ้มองไกลๆเหมือนเกียบเลย
อีกรอบเลย
เสร็จแล้วครับ อันแรกวันแรก
ยังยังยัง
น็อตหล่นนะครับผมน็อตหลุด
หล่นนะดัดก่อนอืมได้ไปหนึ่งจุด
ตัดตัด
ได้ไหม ประมาณนี้ได้ไหม
ได้
ไม่ใช่ไปดูกับกู
ยังไม่ถึงนะ
มันสูงไปนิดหน่อย
เออสูงไป
แต่ได้อยู่
เริ่มเยอะโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
กด
ติดได้แล้วนะครับอันบน
เดี๋ยวพี่จะส่งส่งให้ไปกดรับนะ
สวย
เหลือตัวเนาะ
กดกดกดตรงนี้กดตรงนี้อะไรของกัน
เดี๋ยว
จ้า
นะครับ
ตัวล่างเลย
อยู่ล่างนะทีนี้เนาะ
เออระวังระวัง
เดี๋ยวเราจะเล่นตัวล่างเลย
อืม
ตัวล่างนี้เอาขอบขอบเสมอป่ะพี่
ใช่เสมอละ
ก็รอต่อไป
เฮ้ยตกใจหมดเลย
อืมอืม
เดี๋ยว
อืมจบแล้วก็เจาะรูเอาอีกเหรอ
ตัวนี้ได้ไหม
เสมอ
โอเค
อื้อหือเหลือเบื่อนี่
นี่ FC ตอนนี้เราติดตั้งกลอนนะฮะพร้อมกับมือจับเนาะ
แล้วก็เจาะรู
สวยมากเลย
ประตูด้านข้างเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เจาะรูนะฮะเจาะรูด้านล่างตัวหนึ่งแล้วก็ด้านข้างตัวหนึ่งก็จะเสร็จสมบูรณ์ในส่วนของประตูด้านข้างเนาะ
สมบูรณ์แบบ ครับ
เห็นไหมมือจับสวยงามหูช้างเรียบร้อย
อือฮึ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ล่าสุดปิดงานไปได้หนึ่งจุดเนาะตรงนี้เสร็จสมบูรณ์หมดเหลือแต่เจาะรูแล้วก็ขัดพ่นสีตรงที่รอยเชื่อมเมื่อกี้นะครับ
อันนี้คู่ละให้ทาย
คู่เท่าไหร่เลย
สี่สิบห้าบาท
เอาเหรอ
อืมถูกจังเลย
ซื้อออนไลน์
สวยมาก FC แต่ว่าถูก
สี่สิบสี่สิบห้าบาท
คู่ละ 45 บาท ตกอันละ 22 บาท
อืม
50
ใช่
อืม
โอ้โหนี่หรูหราเลยนะ
ซื้อราซื้อราเลย
มาดูใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวพา FC มาดูใกล้ๆนี่
ซื้อไว้ตั้งแต่ทำบ้านเก่านู่นพวกเนี้ยของที่เหลือตรงนั้นนะ
โอ้ นี่ คู่ละคู่ละ 45 บาท FC
อืม
สั่งออนไลน์เนาะแต่ถ้าหาซื้อร้านแถวนี้น่าจะไม่ได้ราคานี้
อืม ร้อยกว่าไปดูแล้ว
น่าจะร้อยกว่าอยู่
ร้อยกว่า
นี่ ของสวยแต่ถูกนะทุกท่าน
อืม อืม ร้อยกว่า
อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ